อืม
ไหนวิ
ไปก่อนแล้วเว้ย
เอ้ยตามมาดีโห
โน่นเป็นโขงเลยนู่น
ตัวเบิ่มเลย
โน่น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 
เน่เน่เน่ โอ้ หวัดดี
นอนเต็มเลย
รอเราพักนี้
นู่นอยู่ใต้นู่นอีก
โอ้แรงเสือนั่นแหละ กระเสือนะฮะตอนนี้เรามา
โอ้ยตัวเบลอเลยอันนี้ไอ้ชม นี่นอนดูมันนอนดิ
ถ้าลงไปนี่เสร็จมันแล้วนะ
ขยำได้โอ้เนี่ยดูมันนอนดิ
อืม
นี่ข้าวหอมนี่ นี่ลูกนี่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 
เสือโคตรเยอะเลยอะ
นี่ดูเสือนี่เสือ
ไม่เอาละ
มันสะท้อนแล้วมัน
เสือ
ต่อไปสิงโต
ไปเราผ่านด่านสิงโตนะฮะ
ไปไป
นี่นะฮะด่านสิงโต
สิงโตน่ารัก
แล้วแล้ว ลูกกรงแค่นี้ไปกั้นมันอยู่
เขาอยู่กันรถกระจก
ที่เขาดูน่ะมันเห็นไหมรถบัสยังจอดได้เลย
อืม
รถกระบะเข้ามาแล้ว
ยัง มันยังมาอยู่
ถ้าเราเข้ามาเราต้องเผลอปีนนะเนี่ยปีนต้นไม้อะ
มาแล้ว เนี่ยถ้าถ้าจุงเสือเดินเล่นก็จุงไอ้พวกนี้แหละเดินเล่น
นะ
ใคร
อืม
นู่นน่ะกรงของพวกมันใช่ไหม
ใช่
โอ้
ใช้ข้าวหอมหน่อย
หน้าตาเหยเกเลย
กลับไปเป็นเสือดาว
อืม
กลับไปเป็นเสือดาว ดิฉันเสือดาวพาวเสน่ห์ค่ะ
มีเสืออีกเหรอยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหใจมันค่อยดีเลยเสือ
เน็ตโคตรดี
กล้องโคตรดี
ดูเสือดาว จอดชิดๆให้พ่อหอมดูหน่อยนู้น
อุ้ย
อุ้ยน่าเห็นอีราฟด้วยมีอีราฟฝั่งนู้น
น่าเสียท่านเสียจริง
โอ้ โอ้มาอุ้ยไอตัวนี้แก่แล้วแน่เลยแน่เลยเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม ลุกมันมาแล้ว โอ้ มาแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมันมาดมล้อด้วย มันมาดมล้อด้วย
แล้วเราเหรอ
เออ
เสือหรืออะไร
เสือ
จริงเหรอตรงนี้
ใช่
นี่ไง มาเลย
ถ่ายอยู่
โอ้โอ้ โชดีฉันเจอเสือดาว
เฮ้ยมันมันนั่งมันนั่งมันนั่ง
เอาไปนอนอยู่ตรงนั้นมันโดดลงไปแล้วนี่
อ้าวมันเดินมาโน่นไปยืนอยู่ฝั่งตรงนี้
มัน
ทำไมมันนั่งอ่ะ
มันรอ
นี่ไงมัน
มันรอมันหลบเนี่ยมันรอเปิดประตูเมื่อไหร่
มันเอาตัวถูล้ออยู่ระวัง
อืม
ว้าดูลูกตามันดูลูกตามัน
อืมตัวเริ่มเลยแอบมา
มันคงเห็นว่านั่นอาหารปูแต่กูก็กินไม่ได้
อืม
นู่นนู่นอีกตัวหนึ่งอยู่ใต้แค่นั้นอ่ะ
นี่นี่ไงนั่นน่ะมีตัวนึงอยู่ใกล้นั่นน่ะ
นู่น
ไหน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 
หน้าเอาเข้าตูมาแล้วปล่อยโยนลงไป
อุ้ยตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
อืม
เฮ้ยเหมือนในบล็อกเลย
ข้าวหอมเลยจ่อยไปเลยจากดีใจตอนเปิดเข้ามา
ต้องมีที่กว้างๆสำหรับสัตว์พวกนี้
เดียวสดใส นกอีมูแสนซน
ต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรนะครับ
นะจ๊ะ
อะไรวะ กวางขาว
แสนสวย
กวางอินเดียสดใส
หูยไข่งวงลูก
ดูกวางวิมีนกกระจอกเทศด้วย
ไก่งวงอะไร นกอีมูมันชื่อนกอีมู
เยอะ อุ้ยเฮ้ยมันมัน
เนี่ยกวาง
เฮ้ยมันไม่ใช่กระจอกที่อันนั้นอูฐใช่ปะ
ใช่นั้นอูฐ
มันอยู่ด้วยกันได้ดิ
อูฐมันเยี่ยว
แพะด้วยเหม็นขี้เหม็นเยี่ยวแพะ
โอ้
เนี่ยขี้มันเต็มเลย
โอ้โอ้
เนี่ยขี้นี่ก็ขี้
โอ้ นี่จอดในร่มอยู่เธอ คนจอดในร่มอยู่ โอ
จะได้ถ่ายเพราะว่าตรงนี้มันโดนแสง
้
ถ่ายรูปหน่อยนะ
ข้าวหอมกลัวแน่เลยว่ะ โอ้ยมันมาแล้วลูก มันโอ้ยมันบิดขี้เกียจกันด้วยดูดิมันลุกขึ้นมันบิดขี้เกียจ
มาหาหน่อย
อ้าวเธอ
เอาไปละ เอานิดเดียว
มันให้เปิด
เยี่ยม
อ้า
นี่เร็วตัวนี้อุ้ยยา
รู้ด้วยนะเปิดกระจกมันก็ให้มันไปสิ
เอ้ย ก็มันจะงับมือเนี่ย
ก็เอา
โอ้ยน่ารัก
มีขนตาด้วยเห็นนะ
มือ เอามือออกไปข้างนอกหน่อยไม่ต้องให้มันยื่นเข้ามา
บายบายหน่อยบายบาย
อย่าเพิ่ง
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยขอขอให้หน่อย
เก่งวะ
อ่ะตา
เรียบแบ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 บ
อืม
ตาจะแกล้งมัน
นี่มันกากอะ
นู่นไปกวางดาวกลุ่มนู้นดีกว่าไปจอดในร่มหน่อย
เดี๋ยวขอชิดกระจก แม่ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
ชิชชูอยู่ข้างบน
นี่มันไม่ต้องละ
ทำขยะหล่นลงไปนะ
อูฐ เปิดกระจกต้องอูฐเหม็นเยี่ยว แล้วก็ขับไปของมันกล้องก็ถ่ายชนต้นไม้อีก
เออชัดขึ้นละ
นี่กวางดาวอ่ะจอดให้เขาหอมดูหน่อย
โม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 อุ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
เออรอมาทางนี้ค่ะเรียกมา
โมโม
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โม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 ไม่ใช่หมาแต่เรียกโมโมโม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเธอเปิดกระจกหน่อยสิ อันนี้เอา
ตัวเล็กน่ารักมาก
เอา
ไปเลยนั่นน่ะ
เธอ
ให้มัน เอาให้มัน
สองตุ๊กตานี้
เฮ้ย
อืม
เอาแล้วให้ตัวอื่นมั่ง
แต่ไม่หนูจะให้ตัวอื่นไงหนูจะรอ
เธอก็ถอยหลังกล้องมาดิ
เฮ้ย พอแล้ว
<laughs> เธออย่าตีมัน
พอแล้ว
เอาไอ้ฉ่ำมันรอมึงอยู่อ่ะ
อืม
ให้แล้ว
อย่าเช็ดผ้าน้องผ้าน้องเพิ่งซัก
เช็ดกูดิ
เฮ้ยดูดูหูมันดิ
เอาไอ้ฉ่ำเอาผ้าน้องโยนไปไว้บนหัวก่อนเลยเดี๋ยวน้ำลายมันหยดใส่
วาดมันหัวกู
กวางอะไรกวางดาวใช่ไหม
ไม่มีจระเข้เหรอ
วางดาวมี
มีปะ มีน่ารัก เฮ้ย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสัตว์กินพืชเราให้มันไม่ได้
ก็หอมจ่อยไปเลย
หนูกลัว
สวัสดีจ้า
ไป
ดูดู ดูสิ
อืมเยอะแยะเลยลูก้
โอ ดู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 
ดู ดูดูดู
อุ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้
อืม
แม่ขอยืม
อือหือ
เช็ดอีกแล้วมาก็หอมเจอก็หอมเจอ
เอามือแย่อาหารไปดิ
น้องอะไร
ไอ้ชามเอาอาหารล่อเรียกมันมาดิ
โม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  เฮ้ยตัวจริงเหรอไม่รู้ว่าหุ่น
จริง
อุ้ยน่ารักมาก
โอ้มันเลย
จริงๆขนร่วงหมดมั้ง
ไปหาจอดจอดจอดแยกคนอื่นอ่ะเพราะอีรับอะไรนี่ นู้นวนไปตรงนู้นก็ได้ที่มันมีม้าลายอ่ะ
อุ้ย แต่มันน่ารักมาก
นี่นกกระยางเหรอ
สูงก็คนอีกอะ
นกไอ้นั่นฟลามิงโก
สูงกับรถอีกอะ
้
อ้าวมันกินอะไร
กินแครอทเนี่ยแหละ
แครอท
นึกว่านกกระยาง
เฮ้ยมันสูงจริง
อืม
บนทุกขามันดิ โอ้
โอ้นู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นนู้นเราทำมีตั้งหลายตัวนะไปตรงที่ร่มๆหน่อยสิ
โห เอ้ยมันมันมันสามารถปีนได้ไหม
ชนรถกระเด็น
นู้นเราไปตรง
โอ้ยแต่หมาลายตัวใหญ่
มาลายลูก มาลายมาลาย อุ้ยไอตัวนี้ดูดูดู
โอ้โห
โอ้ย
มา
มันเอาหัว
น้องหัวเข้าไปเลย
จะเอาหัวก็มา
มานี่เร็ว
อย่าเปิดเยอะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ
ใจหม้ด
ย
มันวิ่งมาแบบเนี้ย
ตกใจหมดเลยนะนี่
นู้นนู้นไปหาตัวนู้นไปหาตัวนู้น
เฮ้
โอ้โห
ย
เฮ้ย
เปิดน้อย
ตัวนี้
โอ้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 
โอ้แล้ว
มันกลัวทางนี้ร้องอ่ะ
ๆมันเปิดน้อยๆดิอย่าเปิดเยอะ
เออไปหาตัวนู้นไปหาตัวนู้นไปหาตัวนู้น
น่ากลัว
มาจอดข้างนี้จอดข้างนี้
เฮ้ยยีราฟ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 
มาจอดตรงนี้
บอกให้เปิดน้อยๆกระจกอ่ะอย่าเปิดเยอะ
เอ๊ะ
ระวังตัวอื่นมานะดูซ้ายดูขวาด้วย
ข้าวหอม อ้าวเรียกข้าวหอมผิดเหรอ
ทำไมตัวนั้นนอนเฉยเลย
ยีราฟ เอ๊ะ
กินหญ้า
กินหญ้าไม่สนใจแล้ว
เอ๊ะ
นู่นตัวนู้นก็เล่นอยู่กับนกนู่น
นะ
มาแล้ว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 
มาแล้ว
มาแล้ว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 
วิ่งเร็วๆวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ยีราฟเป็นสล็อต
มาแล้ว
อ้าวยีราฟ
นุ่นข้างหลังไอ้ช่ำข้างหลังเดินมาแล้วฝั่งมึงอะ มาเร็วมาเร็ว
โน่นโน่นมันเดินมาแล้ว
เดินเร็วๆเซ
ไม่ให้กินเลย
อยากเห็น อยากเห็นมันเอาหน้าเข้ามา
ว่าแต่ข้างนอกร้อนมากเลยอะ ระวังมันหงุดหงิดนะ เร็วๆเร็วๆวิ่งแม่เอาขึ้นหน่อยได้ปะ
มาแล้วลูกมาแล้วลูก ไอ้ช่ำฝั่งมึงอะไอ้ช่ำมาแล้ว
เปิดอย่าเปิดเยอะ
ให้มามาแล้วนี่ไงพี่ปุ๊ก
บอกให้ยืนยื่น
เอ้ยมันแม่มันมีลิ้นเนี่ย
ไป
ไอ้ช่ำฝั่งมึงมาแล้ว
เอาตีมัดคอ
แม่ดูลิ้นมัน
โอ้ดูฝั่งไอ้ช่ำนุ่น
เออเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
เออ
มามาโอ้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 
ดู นี่ มาติงมาติง
มันมีลิ้น
โอ้โหมันดึงขาดเลย
ก็มันมีลิ้น
เก่งจังอะ
เปิดกระจกนะนะเดี๋ยวกระดาษเช็ดซะ
ไม่เอา ไอ้หนูขอเอาอันเล็กๆเนี่ย
มาฝั่งนู้นแล้วมาฝั่งนี้ข้าวหอมนี่
พอยัง
ว้า
ปากมันสากมากเลยมาติง ปากมันสากมากเลย เมื่อกี้หนูจับอยู่
ตัวใหญ่วะ
เมื่อกี้จับอยู่มันสากมากเลยนะปากมัน
แต่ไอ้ช่างเอากระจกลงอีกดิ
เอาจกลงมันก็เข้ามาดี
เอาเข้าไปหาน้องเนี่ยให้ไปติ่งบอลบ้างดิ
ให้ไปแล้ว
แม่ออกสิจะให้
เฮ้ยเดี๋ยวมันเอาทั้งถาดถึง เฮ้ย แต่เล็กเกินไป
พอแล้วพอแล้ว
เอ๋
อ๋อ
เอกกับยีราฟ
เอออย่าเปิด
โอ้ยังไม่
ก็มา
เยอะ
ได้ถ่ายรูป
ทำอะไรอ่ะ
ตัว
เอ๊
นี่
ลงแล้วเอง
ะ
กินดิอะไรอ่ะ
อุ้ยเธอข้างหลังเธอ
อุ้ย ตกใจหมดแลบแลบแลบ ไม่เอาลูกไม่เอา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 
โอ้ยตายแล้วลุมแล้วข้าง
ก็แล้วอ่ะ
ไปแล้ว
หลังนี่สองตัวนี่ สูงรถอีก
ไม่อยู่แล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เฮ้ยดูดิมันจิก
โอ้ยเดินตามแล้ว
หอมตัว
เห็นไม่เห็นหัวเอาเอาไปเถอะถ่ายไม่ได้
เนี่ยดูดิมันจิกเนี่ย
มาแล้วลูกมา
นี่
มันจิก
แล้วมาแล้ว
เดินตามเนี่ย
เอ้ยจะเดินตามทำไมวะ
ดูข้าวหอมข้าวหอมเอียง ข้าวหอมเอียง
อุ้ยสูงมากเลยอ่ะ ทำไมเขาของมาทำอะไร
มาลาย มาลายลูกมาลาย
ยังไม่ได้ให้ม้าลายเลย โหม้าลายตัวเท่าม้าเลย
โหดูมันเดินมาดิสี่ตัว
โดนลุม
เราจะโดนลุม
เมื่อกี้แล้วกดถ่ายแต่ตรงเมื่อกี้เลย
นี่เนี่ยถ่ายตรงนั้นเนี่ย
แล้วพี่ฟุกมาเดี๋ยวหนูถ่ายให้
หมดยังเทอมหมดยัง
เอาโทรศัพท์มาดิ พี่ฟุก
อืม
เอาโทรศัพท์มาดิเดี๋ยวหนูถ่ายให้
มันเช็ดกระจกหรอกเกี้ยง
อันนี้นกเล่นอ่ะเลี้ยงนกเล่น
อืมรีบทิ้งเลย
เห็นไหมนะข้าวหอม
เธอหยุดก่อนเธอหยุดเธอหยุด หยุดตรงนี้แหละ
ข้าวหอมเห็นไหม
อ่ะช่ำเตรียมนะ
เตรียมอะไร
กูจะเอาขันกับใคร
เปิดประตูออกไปเลยให้มันกินไป
ให้ทำไมมันทั้งขันน่ะ
ขึ้นมาเลยเหรอ
มาเร็ว
มาเร็ว
ระวังไอ้มาลายมันวิ่งมานะ
เออเออเองน้องนี้อย่าเปิดเยอะ
นู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว
มานี่มานี่
มาแล้วนี่ไงพี่
แบ่งแบ่ง
บอยบอย
ปุ๊ก
แบ่งแบ่งอันนู้นดิแบ่งอันนู้น
บอย
เปิดเยอะไปน้องนี้
นี่ไงมาแล้วนะ
เธอถัดเธอ
แม่เปิดทำไมแค่นี้
ให้มัน
ให้มันเอาหัวเข้ามานะ
เอาเข้ามาทำไม
เธอระวังเธอ ถ่ายรูป
ถ่ายไงอะ
ให้มันทั้งถาดก็กินหมดจะดี พอแล้วฟุกให้เยอะแล้ว
เห็นไหม กินได้แล้ว
นู่น
ให้ก็ให้มันไปข้างนอกให้อย่าให้มันเข้ามา
ไม่ไม่เห็นหน้าสักรูปอะ
ลองดูดิ
เนี่ยกระจกเปิดหมดแล้ว
ไปเห็นอีราปะ
เห็นแค่ตัวหัวพี่ฟุกบัง
อุ้ยดูดิน้ำลายมันอะ
เออสิ
อ้าวแล้วไม่บอกกูแล้ว
น้ำลายทำอะไรเนี่ย
เช็ดดิเอาเช็ดดิ
เอาใหม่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  ไม่หามุมให้กูเลย
มุมไงนั่งอยู่ตรงนี้ให้โดดไปถ่ายตรงไหนอะ
อุ้ยไปทำอะไรอ่ะ
ไหนใส่ขันมาให้หน่อยใส่ถาดมาให้หน่อย
บ๊ายบายเพื่อน
มันกินหมดเลยเหรอ
เออหักหักหลายๆชิ้นหน่อย
สองตัวรออยู่เนี่ย
พอพอพอ
เดี๋ยวหามุมถ่าย
เอายัง
อืมนี่ก็ตามมา
นี่ถ่ายถ่ายมุมนี้